งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
มุทิตาครูภักดี ลาชุดสีกากีอย่างภาคภูมิ ผู้เกษียณอายุราชการ นายภักดี พลศักดิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ คุณครูภักดี พลศักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 ที่บ้านขี้เหล็ก ตำบลละเอออำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อคุณพ่อก้อนพลศักดิ์ มารดาชื่อคุณแม่ทองมาพลศักดิ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 7 คน ด้านการศึกษา คุณครูภักดี พลศักดิ์เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านทุ่งสว่าง จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่อปี 2516 หลังจากนั้นได้เข้าเรียนที่โรงเรียนกันทรารมวิทยาคม หรือโรงเรียนอนุบาลกันทรารมในปัจจุบัน จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 เมื่อปี 2519 เมื่อจบระดับชั้นประถมศึกษาแล้ว ท่านได้เข้าเรียนที่โรงเรียนกันทรารม จนจบชั้นมศ3 เมื่อปี 2522 และเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยครูสุรินทร์จนจบชั้นปกศ.ชั้นต้นเมื่อปี 2524 เมื่อจบการศึกษาจากวิทยาลัยครูสุรินทร์ท่านได้บรรจุเป็นข้าราชการครูทันที และระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่การสอน ท่านยังได้เข้าศึกษาอบรมจนได้วุฒิพม.หรือพิเศษมัธยม จากกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปี 2526 คุณครูภักดีพลศักดิ์เป็นแบบอย่างในการใฝ่ศึกษาหาความรู้ สมกับคำว่าการศึกษาไม่มีวันสิ้นสุดท่านได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาไทย ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และจบการศึกษาเมื่อปี 2547 นอกจากนี้ท่านยังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท วิชาเอกการพัฒนาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และจบการศึกษาเมื่อปี 2553 คุณครูท่านคือแบบอย่างของครูรุ่นหลังในเรื่องการเรียนรู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ประวัติการรับราชการ คุณครูภักดีพลศักดิ์เริ่มรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านทุ่งสว่าง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปี 2525 จนถึง 2527 รวม 3 ปี หลังจากนั้นได้ย้ายไปที่โรงเรียนบ้านเกาะ อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งแต่ปี 2527 จนถึงปี 2536 รวม 9 ปี และท่านได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านลือชัยโนนศรีไคลร่องน้ำคำ ตั้งแต่ปี 2536 จนถึงปัจจุบัน รวม 30 ปี รวมอายุราชการทั้งสิ้น 41 ปี รางวัลที่ภาคภูมิใจ คุณครูภักดีพลศักดิ์ได้รับตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รุ่นแรกเชิงประจักษ์ เมื่อปีพุทธศักราช 2551 ได้รับรางวัลครูเกียรติยศ สาขาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1 เมื่อปีพุทธศักราช 2551 ได้รับรางวัลคุรุสภาดีเด่น ประเภทส่งเสริมเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2545 เป็นวิทยากรแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง และวิทยากรลูกเสือชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษ ท่านได้ศึกษาดูงานเปรียบเทียบทั้งในและต่างประเทศ อาทิเช่น ประเทศจีน เวียดนาม ลาว พม่า มาเลเซีย และสิงคโปร์
ชีวิตเป็นครูอยู่ 41 ปี เกียรติคุณครูภักดี ผู้มีไมตรีและเมตตา ผลงานคุณครูโรงเรียนรักชุมชนศรัทธา วันนี้เกษียณอำลาพวกเราเริงราฉลองเส้นชัย บ้านลือชัยโนนสีไคลร่องน้ำคำจะขอรำลึกจดจำคุณความดีครูตลอดไป ผลงานการสอนเราศิษย์ได้ดีมีอยู่ทั่วไทย คุณครูผู้มีแต่ให้พวกเราภูมิใจจนชั่วชีวิต คุณครูภักดีพลศักดิ์ผลงานครูเชิงประจักษ์ เป็นเสาหลักแก้ปัญหามากมี พวกเราเสียดายวันนี้ครูลาชุดสีกากี ถึงวันครบ60 ปีพวกเราทุกคนขอมุทิตา สิ้นเดือนกันยาทุกคนเศร้ามองไม่เห็นภาพครูในห้องเหมือนห้วยหนองขาดน้ำจากฟ้า ครูเกษียณไป พวกเรายังรำลึกศรัทธา น้อมหัวใจมุทิตายินดีวันทาคุณครูภักดี คุณครูภักดีพลศักดิ์ผลงานครูเชิงประจักษ์ เป็นเสาหลักแก้ปัญหามากมี พ วกเราเสียดายวันนี้ครูลาชุดสีกากี ถึงวันครบ60 ปีพวกเราทุกคนขอมุทิตา สิ้นเดือนกันยาทุกคนเศร้ามองไม่เห็นภาพครูในห้องเหมือนห้วยหนองขาดน้ำจากฟ้า ครูเกษียณไป พวกเรายังรำลึกศรัทธา น้อมหัวใจมุทิตายินดีวันทาคุณครูภักดี ล้อมหัวใจมุทิตาเคารพศรัทธา คุณครูภักดี
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ